Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punare.
เดี๋ยวว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้หนุ่มเปรี้ยว ใช่หนุ่มเปรี้ยว
ว่ามันมีคนเที่ยวล่ะ
Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokāra
บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทาง
วันนี้เรามาทำพิธีบวงสรวงนะคะ ถวายพระสีวลี ถวายเด็กวัดป่าสะพานเรียบนะคะ เพื่อนๆ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ใหม่ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ
Ca sattā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna.
แม่ครูเฉียงถูกไหม
เฉียงไงอะ
อ้าว ไปถ่ายรูปให้มั่งเนี่ย ถ่าย เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวถ่ายครับ ลองถ่าย
ได้ ถ่ายเอาคนนั่นใบสีละเนาะ โอ้ ถ่ายสิ เดี๋ยวได้ถ่าย
เฟซอัดวิดีโอให้แม่
หนูอัดวิดีโออยู่เนี่ย
เฉียงยังไงพี่มนต์ดูให้หนูหน่อย เฉียงไงอะ
เออ นี่แหละ นี่เด็ก นี่เด็กก็ถูกแล้ว ช่วยกัน ช่วยกัน
ทางนี้เหรอ
แม่ อ่ะ แม่ครูมาดู แม่ครูดูดู แม่ครูดูดู แม่ครูจับดู
น้องคำนึง
อ้าว ถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้ลูก ถ่ายรูปให้คนป้าได้ ถ่าย
ทำไม อย่างนั้นหรือว่าพ่อคุณเป็นบุญ
เนี่ย
ใส่ผ้าสบายให้
มาดูไหม ดูไหม ตาก็ไม่เห็นลูก
ให้ดู นี่คือพระสวยมาก ทองแท้นะคะ
ไปตรงนู้นก่อน ไปตรงนู้นก่อน
ไงอ่ะอยู่ยังไงอ่ะ
ไม่ได้อยากทำก็แค่อยากรู้
อยู่ตะเกาะอันนู้นเลยไม่
เธอยังรักฉันไหม มีเธออยู่นั่นเธอ
พับก่อนพับก่อน
เธออยู่ที่
นี่เหรอ
ไหน ให้ใจ เย้ค่อยค่อย
นี่ใช่ไหม
ก็ได้
นี่
นี่
มัน
นี่ทั้งนั้นแหละจ้ะ
ก็
หลวงพ่อเอ้ยขอขมานะหลวงพ่อ
ว่า
เออ หลวงพ่อไม่ถือเราหลวงพ่อถือให้ถือเรื่องนี้
ลูกสาวบอกที่ให้คุณแม่30 ล้านบอกสาธุ เอาพี่มนต์ลูกสาวบอกที่ให้คุณแม่30 ล้านวะท่าน ใช่ไหมดู